กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ทิดแดงคนไข้ คุยและข่าวทั้งช่องตามติดชีวิตอีสานสิพาพี่น้องมา ตามต่อข้อมูลแนวทางคุณแม่ลำปางฝันแม่นนะครับและกะแม่มุกดาหาร เป็นโค้งสุดท้ายเด้อ นะครับทั้งสองสำนักทั้งสองอาจารย์เนาะนะครับแม่ลำปางฝันแม่นงวดที่ผ่านมาเพิ่นเนี่ย หาสองตรงๆเด้อนะครับพี่น้องครับส่วนว่าแม่มุกดาหารนี่ทิดแดงสัมผัสแม่เพิ่นตั้งแต่วันพระก่อนเด้นะครับวันพระวันที่สามเนาะทิดแดงสัมผัสแม่เพิ่นวันที่สี่ เอาบ่ควรสิพลาดด้วยเหตุผลประการทั้งปวงพี่น้องผม ทั้งข้อมูลภาพและข้อมูลเสียงที่ทิดแดงนำมาฝากตอนพี่น้องในคลิปนี้เป็นการทำนายตัวเลข ทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สิพี่น้องฟังคุณแม่มุกดาหารเพิ่นเล่าความฝันสู่ฟังสากลนะครับ ปู่พาเพิ่นไปหาอาจารย์นอตตี้นะครับพี่น้องผม ในฝันเนาะ
อันเป็นจังไดก็แม่วันพระวังหันปู่เพิ่นได้พาไปอั่นหาอาจารย์นอตตี้บ่
ไปแหละคืนวันพระใหญ่นั่น
เป็นจังไดแม่เว้าเนี่ย
ว่าเพิ่น มาแล้วเพิ่นก็พาแม่ไปเพิ่นว่าไปจะพาไปดูเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นน่ะพาแม่ไปไปนั่นบ่ได้ขี่รถบ่ได้เสียงหรอกว่าย่างหักฮอดไวๆ
<laughs> พาย่างติเดะนี่
เออ ว่าย่างไปจังซี่นะบ่ได้ขี่รถขี่หยังในฝันนั่น
เออแต่ว่าฮอดไวว่าติ
เออไปฮอดก็ฮอดไวเติบอยู่ว่าไปนะ
อืม
ไปแล้วก็เลย เพิ่นก็เลยว่า เขาอยู่อำเภอนามนเพิ่นว่า
เออ
ก็พาแม่ไปอำเภอนามนมันอยู่ไสก็ไปแล้วปู่พาไปไสก็ไปว่ะ ไปก็ว่าย่างไปย่างไปเลยมีซอยเขาไปอยู่ เขาไปฮอดบัวขาวอำเภอบัวขาวเนี่ยไปฮอดเพิ่นก็เลยพาเดินผ่านอำเภอบัวขาวไปอีกเด้
อืม
อืมไปฮอดว่ามีป้ายเขาก็ไปฮอดตลาดเขาเจ้านี่มีอำเภอบัวขาวคนก็หลายหลาย เพิ่นว่า ซื้อของไปก่อนนี่ เดี๋ยวหิวข้าวเพิ่นก็เลยว่าสินะ
อืม
เพิ่นก็เลยพาแม่ไปซื้อกับข้าวซื้อหยังกับกับข้าวก็หลายๆอย่างดอกเพิ่นใส่ให้เขาใส่ถุงให้นะ ก็พากันหิวเอาบัดนี้หิวแล้วเพิ่นก็หิวซอยคือกัน
อืม
อืมถือไปไปฮอดอะ ไปเห็นในตลาดเขาเลยว่า มาไม่ถูกนะนี่นั่นเขาเลยว่าองสินะว่ามันเส้นทาง เดินกลับไปตรงโน้นก่อนเขาเลยว่าองสินะ เพิ่นก็ว่ามันถูกแล้วแหละเพิ่นว่า
อืม
ไม่ว่าไม่ถูกปู่รู้อยู่เพิ่นว่าจังซี่
อืม
ว่าเดินไปมันก็ไปไปฮอดแต่มันไม่มีโซ่เขาไปว่างเล่านะนะ อันยางเขาไปประมาณ ความว่าอันนี้ก็ประมาณ สองสาม โลนี่แหละคิดว่านะ
ครับ
เดินไปก็มีบ้านคนมีหยังอยู่ ผู้อื่นไทยก็มีผู้บ่อื่นไทยก็มีนะในฝันนะ
อืม
เดินเข้าไปไปฮอดเพิ่นว่าบัดไปฮอดเข้าไปก็เห็นปู่พญานาคองค์ดำอยู่ปากทางเขาปรากฏว่าเห็นตามีปากถ้ำมีถ้ำว่าเพิ่นอยู่ในถ้ำเนี่ยเข้าไปแม่ก็เลยเข้าไปเข้าไปปู่เราอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวปู่จะเดินไปหาเขาเองว่าเพิ่นก็เลยเนี่ยหยุดนะบัดนี้นะถึงวังนาคินแล้วนะได้เดินเพิ่นก็ได้เดินไปหาอาจารย์นะ
เออ เออ เออ
ปู่น่ะเดินไปพอดีสักพักนึงพอดีอาจารย์นติออกมาเราบ่ได้เป็นพระเราเป็นคนธรรมดา
เออ
อาแม่ก็เลยถามว่าเอาเขาไม่ได้บวชหรือปู่ไม่เขาคนธรรมดานี่แหละเพิ่นว่า
อืม
เราไปธรรมดาเราสุดอันเราไปเตะบอลนะกางเกงขาสั้นกับเสื้อนักฟุตบอลเขานะย่างออกมาพอดีพ่อแม่พ่อแม่แม่ก็เลยว่าเพิ่นนะโหเป็นหอนอาจารย์ผัดอายุยังน้อยๆอยู่ว่ายังหนุ่มอยู่เนาะแม่ก็เลยบอกจังซี่นะ
ไปทวงเพิ่น
เออถ่วงเพิ่นน่ะนะโอ้ยยังหนุ่มอยู่เนาะหากเป็นอาจารย์เนาะแม่ก็เลยว่า
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าผมไม่ได้บวชนะแม่เราก็เราเดินกลับมาเราเดินมากราบแม่
อืม
อืมก้มกราบว่าแม่อายุเก็บแล้วเราก็สินะเอาก็เลยว่าอย่ามากราบอย่ามากราบแม่เด้อแม่ก็เลยว่าก็กราบนะแม่เกกว่าผมเราก็บอกจังซี่นะ
ผู้น้อย อ๋อ ผู้น้อยกับผู้ใหญ่ว่าซั่นเถาะ
เราก็เลยกราบแม่กราบแม่แล้วปู่เพิ่นก็เว้ากับเราเองเว้าอีหยังหลายๆอย่างสนทนากันนั่นว่ามันประมาณครึ่งคืนเพิ่นคุยกันนั่น
โอ้
คุยกันไปกันมาเดี๋ยวเพิ่นว่าพาเขามาเอาโชคกับเจ้านี่แหละเราอ่ะ
อันปู่นาคเพิ่นบอกอาจารย์นอตตี้น่ะ
เอออันอันปู่นาคแล้วว่านะอาจารย์ว่าพาลูกเขามาเอาโชคกับเจ้านี่ล่ะหวยอยู่กับเจ้านี่เพิ่นว่าจังซี่นะ
โอ้
วันนี้ว่าอาจารย์นติเราเราเขียนใส่กระดาษอีหยังนี่แหละเขียนใส่กระดาษเราเราปนใส่มือให้เพิ่น
อืม
ปนใส่เลยวันนี้ปู่ก็เลยมาปนให้แม่เอาดูซิว่าเขาเขียนอะไรให้เพิ่นก็เลยว่า แม่ก็เลยเอานำเพิ่นแล้วแม่ก็เลยมาเปิดเบิ่งบัดนี้นั่น
ครับ
เปิดเบิ่งแล้วอาจารย์นติเราก็เลยย่างเข้าไปในในหม่องเราสิไหว้หม่องพวงมาลัยหม่องเจ้าที่เราหั่นแหละเราก็เลยหันหลังแล้วจักเราหายไปเสียบัดนี้เราแวบไปแล้วบ่เห็นนะบัดนี้นะ
โอ้
เออบ่เห็นแล้วบัดนี้ปู่ปนให้เลยปู่ก็เลยว่ากลับปู่ก็เลยบอกจังซี่นะ
ได้แล้วกลับติ
เออมาเจอแล้วกลับเราระว่าจังซี่แหละบัดนี้กลับก็กลับได้เบิ่งซะก่อนได้ปู่เอ้ยหาเมื่อหาเพิ่นบ่เขียนเป็นตัวให้สิเฮ็ดได้ได้สิรู้จักก็เลยเว้านำปู่
<chuckles>
ก็เลยยืนแล้วก็ปู่อยู่บัดนี้ไม้กระดาษออกแล้วมาเห็นตัวเลขอยู่ในหั่นน่ะ
ครับ
ว่าเขียนเขียนใส่กระดาษให้นะ
อืม
เพิ่นสิตัวเฮาหรือเพิ่นสิว่าแนวใดบัดนี้เขียนใส่กระดาษเนี่ยเราเบิ่งเอ้าเลขคือมาตรงกันกับของแม่ก็เลยบอกจังซี่นะ
อืม
อืมปู่เลยว่าตรงไม่ตรงก็แล้วแต่แล้วพามาเอาแล้วเราว่าจังซี่นะ
เออ <chuckles>
เออบัดนี้ก็เลยเบิ่งเนี่ยเลขนั้นตัวแรกก็หกสามที่แดง
ครับ ตัวแรก หกสาม
เออบัดนี้คู่สามโตนั่นเก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
เออเดี๋ยวก็มาสองห้าโตลงมานะสองห้าเราให้สามคู่
หกสาม เก้าห้าศูนย์ กับสองห้า
อืม
อืม
เบิ่งเบิ่งแล้วบัดนี้เห็นแล้วเออปู่มันคือเลขตัวเก่า <laughs> แม่ก็ได้ยังย้ำปู่อยู่
อืม
มันจะเป็นตัวไหนก็ช่างมันเนี่ยมันก็ออกเหมือนเดิมแล้วหรอ นี่นะ
โอ้
เขาเอาให้แล้วก็เอาเลยเลยคนว่าจะไปยุ่งยากอะไรล่ะคนว่าแม่ก็เลยตื่นขึ้นมาแบบนี้
เออ โอ้ ครับ
อืมสะดุ้งตื่นขึ้นมามาเบิ่งนาฬิกาได้ตีหนึ่งโอ้เพิ่นพากูไปจนดึกเนาะซั่น
อันนี้คืนวันพระเนาะแม่เนาะ
เออวันพาขึ้นวันพาใหญ่มันผ่านมานี่แหละ
ครับพี่น้องครับทิดแดงคุยกับแม่เพิ่นตั้งแต่วันที่สี่เด้อนะครับวันพระที่แม่เพิ่นวานคือวันพระของวันที่สามเนาะเพิ่นฝันว่าปู่นาคพาเพิ่นไปหาอาจารย์นอตตี้พูนอยู่กาฬสินธุ์พูนว่าซั่นเออไปฮอดอาจารย์นอตตี้เพิ่นเขียนใส่กระดาษเดให้ปู่นาคหกสามเก้าห้าศูนย์และก็สองห้าพี่น้องครับหกสามเก้าห้าศูนย์และก็สองห้าเด้อแม่เพิ่นก็ถามปู่ว่าเอาเพิ่นก็เขียนตัวเก่าให้ปู่เพิ่นว่าตัวเก่าก็เอาโลดเปียงเพิ่นเขียนให้ก็ได้มันก็สิออกคือเก่านั่นตัวอย่างประมาณนี้ล่ะนะครับเอามักคือจังที่แม่เพิ่นเว้าสู่ฟังก็จังจวดจาดนำเพิ่นเด้อนะครับพี่น้องครับมักบ่คือเพิ่นบ่ถือกันบ่ตรงกันก็ขออนุญาตแนะนำว่าให้ผ่านเนาะอันนี้ในฝันนะครับแม่เพิ่นฝันว่า อ่าปูนาคพาไปหาอาจารย์นนตีนะครับอาจารย์นนตีเขียน แล้วก็เอาให้ปูนาคปูนาคก็เอาให้คุณแม่มุกดาหารนะครับหกสามเก้าห้าศูนย์และสองห้าพี่น้องครับ บัดนี้ทิดแดงสิพาพี่น้องมาฟังโค้งสุดท้ายของคุณแม่ลำปางฝันแม่นเด้อนะครับงวดที่ผ่านมาแม่เพิ่นเข้าห้าสองพี่น้องผม
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณแม่เป็นไงมั่งคุณแม่ฝันว่าไงมั่ง
คุณแม่ฝันเพิ่มเติมหน่อยอะค่ะ
ครับ
ฝันว่าได้ซื้อที่ดินค่ะ ทิดแดง
ฝันว่าได้ซื้อที่ดิน
ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ก็ได้เลขมงคลเป็นหกแปดอะค่ะ
ได้ซื้อที่ดินแล้วได้เลขมงคลเป็นหกแปด
แล้ววันแล้ววันเออที่ฝันตอนนั้นน่ะนะซื้อที่ดินก็มีน้องอะมานอนอยู่ที่บ้าน
ครับที่มานอนนี่คือเรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องไม่ใช่ มานอนนี่ในฝันนะคะ
อ๋อในฝันครับ
มานอนมานอนอยู่เขาอายุห้าสิบหกค่ะ
อ๋อครับ
ก็มีสองตัวหกหกแปดกับห้าหก
โอ้ตัวเลขคือจับง่ายๆอย่างนี้เลยนะแม่เนาะ
ง่าย
ครับ
แล้วก็ทีนี้ซื้อที่ดินนะมันมีเลขสามตัวด้วยห้าสองหนึ่ง
ห้าสองหนึ่ง
หางหนึ่งแค่นั้นแหละ
ครับ
แล้วทีนี้จะเล่าให้ฟังหน่อยหนึ่งทิดแดง
ครับ
คือน้องที่มานอนอยู่ที่บ้านเนี่ย คือไม่ใช่ไม่ใช่น้องจริงของตัวเองนะ เป็นแบบน้องแบบสนิทกันนะคะ แล้วทีนี้ว่าพศเกิดเขาก็ห้าหนึ่งสองซึ่งตรงกับเลขที่ว่าไปซื้อที่ดินเลยห้าสองหนึ่งแค่กลับตัวกันเนาะเอออันนั้นไม่ต้องเขียนหรอก
โอ
เขียนแค่ห้าส้องหนึ่งตัวเดียว
โอ
คือจะพูดให้เข้าใจไงว่าเลขมันตรงกันค่ะ
้ ครับผม
อย่างว่าที่แล้วที่ซื้อที่ฝันถึงที่มีห้าสองเก้าอ่ะน่ะก็ตัดเล่นห้าสองกับสองเก้าและอายุสามเก้าอ่ะน่ะ
ครับ อืม
เห็นไหมล่ะ มันออกพศช่วงเนี้ยฝันถึงใครจะออกพศติดติดกันเลย
อืม
หลายงวดแล้วแหละ ค่ะ อันนี้ก็กลัวจะออกพศเขาเหมือนกันแต่มันพศตรงกันกับซื้อที่ดินไปซื้อที่ดินเป็นเลขมงคลที่เราได้ไปฝันว่าไปซื้อที่ดินฝันฝันล็อกฝันอันเดียวกันเลยนะ
ครับแม่
ค่ะ แล้วทีนี้ว่าตีสองตัวได้หกแปดนะคะไม่ไม่ใช่ตีสองตัวคือเลขมงคลได้หกแปดแล้วก็อายุน้องเขาห้าสิบหก <coughs> แม่ว่าน่าจะออกตัวใดตัวหนึ่งสองตัวเนี่ย
หกแปดกับห้าหกเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ชอบเป็นเลขล่าง
อืม
แต่ว่า เอฟ ซี เขาจะชอบตัวไหนก็แล้วแต่เขาเนาะ
ครับ
ไอ้ฝันเก่าที่ว่า <coughs> มีหนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็กันหนึ่งสี่เจ็ดไปด้วยเนาะที่แดงเขียนรวมไปเลยก็ได้มั้งจะได้เหมือนกับเป็นโค้งสุดท้ายไปเลย
หนึ่งสี่หนึ่ง
หรือไม่ต้องหรือไม่ต้องรวมก็ได้มั้ง
หนึ่งสี่เจ็ด อันนี้ลงอันลงไปแล้วในคลิปก่อนไหม
อ่าไม่ต้องอ่ะเนาะเดี๋ยวมันจะเยอะ
ครับ ครับ
อันนั้นคิดก่อนเดี๋ยวนี้พูดให้ฟังอ่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็อย่าลืมตัดเล่นสี่หนึ่งกันนะคะอันเก่าอ่ะค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็สี่หนึ่งนี่ซื้อ จะเน้นข้างบนแล้วกันล่างสักหน่อยค่ะ โอเค ทางนั้นก็มีแค่นั้นน่ะที่แดงฝันนะคะ
ครับคุณแม่ครับขอบพระคุณครับผม
ขอให้โชคดีกันนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ล่ำซ้ำเด้อ <laughs> จากแม่ฝันแม่นแล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่วยทิดแดงกันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะค่ะ
ครับพี่น้องครับใบนี้หนึ่งสี่หนึ่งกับหนึ่งสี่เจ็ดนะครับสองตัวหนึ่งสามหนึ่งสี่สี่เจ็ดเนี่ย ที่แดงให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่หลายมือแล้วนะครับของงวดนี้แหละเนาะใบเก่าแม่เพิ่นว่าเอาขึ้นสู่พี่น้องเพิ่นเบิ่งอีกเด้อว่าซั่นโดยเฉพาะสี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่เพิ่นว่าจังซี่นะครับอันนี้คือใบเก่า ครับ ซึ่งฝันโค้งสุดท้ายแม่เพิ่นกะ เลขสามหางพี่น้องผม ห้าสองหนึ่งนะครับหกแปดกับห้าหกเนาะซ้ำนี่แหละพี่น้องเลขฝันแม่แล้วก็ได้ ห้าสองหนึ่ง หกแปดและห้าหกนะครับพี่น้องครับ ห้าสองหนึ่งตัดห้าสองนี่ก็เลขตัวเก่าเนาะนะครับ ก็เลยคิดพ้อวังหันนี่เด้ที่คุณแม่มุกดาหารเพิ่นฝันเนาะ ฝันว่าอาจารย์นตรีเขียนให้สองหาได้ไหม นะครับเลขตัวเก่าก็เอาโหลดว่าซั่นปูนาคเพิ่นว่า กับบังเอิญว่าตรงกันกับเลขฝันของคุณแม่ฝันแม่นแต่ละห้าสองหนึ่งก็ได้ อ่าพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งเด้อนะครับ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง นะครับกราบขอบคุณพี่น้องทุกท่านเข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผม สวัสดีครับ